สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับช่องมาดามกำมะลอ Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้คุณลุงพาเปรี้ยวไปทานข้าวนอกบ้านค่ะ คุณลุงก็สั่งเมนูมังสวิรัติเช่นเคย ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็เป็นข้าวแล้วก็ เต้าหู้ทอดนะคะ ผัดด้วยผักแล้วก็สาหร่ายค่ะ ของเปรี้ยวก็เหมือนกัน แต่ของเปรี้ยวสั่งท็อปปิ้งเพิ่มเป็น ปลาลักซ์ทอดกับไข่นะคะ อันนี้คุณลุงก็ไม่พลาดเลยค่ะ ทานข้าวกับเบียร์ค่ะท่านผู้ชม นั่นแหละค่ะ เหตุผลที่คุณลุง อวบขึ้นทุกวัน <laughs> นี่นะคะ เมนูของคุณลุงน่าทานไหมคะ <laughs> เป็นเต้าหู้ทอดค่ะ แล้วก็ไปผัดกับเห็ดต่างๆ แล้วก็มี ต้นกระเทียมผู้อยู่เลิกนั่นเองนะคะ ส่วนของเปรี้ยวก็เป็นปลาแซลมอนทอด แล้วก็มีไข่ค่ะ แต่ว่าไข่นะคะ รู้สึกว่าไข่จะจะนี่เกินไปต้องทอดสุกกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะเป็นยางรอบๆเลยอะค่ะ แต่ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็น้ำซอสตัวนี้เปรี้ยวไม่รู้ว่าเขาใช้ซอสอะไรนะคะ แต่เป็นซอสที่อร่อยมาก ออกเค็มนำนะคะ กลมกล่อมมาก แต่เปรี้ยวทานได้นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเขามีโซเดียมเยอะจนเกินไปนะคะ สุดท้ายก็เสร็จคุณลุงค่ะ คุณลุงชอบมาก ส่วนตัวนี้นะคะก็จะมี ปลาแซลมอนเนี่ยที่เขาทอดแล้วเขาก็เอาไปผัดอีกทีหนึ่งกับ สาหร่ายนะคะ แล้วก็น้ำซอสเขาจะแอบ หวานนิดนึงนะคะ เปรี้ยวไม่ค่อยชอบอาหารที่ออกรสหวาน เปรี้ยวคิดว่าเขาอาจจะใช้ซอสที่เป็นหอยซินซวสนะคะ หอยซินซวสมันจะออกหวานๆนิดนึง เมื่อก่อนเมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะ เขาอาจจะมาดัดแปลงนิดหน่อยค่ะ ก็เลยออกรสชาติหวานๆ อันนี้จะเป็นสาหร่ายนะคะ เสร็จแล้วพอหลังจากเปรี้ยวทานอาหารเที่ยงกันเสร็จพวกเราก็ไปดูที่ทำงานเปรี้ยวค่ะ ที่ทำงานใหม่เขา คนที่เขาย้ายออกเขาก็ให้อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไว้นะคะ แต่เปรี้ยวมาดูแล้วเปรี้ยวไม่ชอบค่ะ เปรี้ยวก็เลยไม่มีความจำเป็น เปรี้ยวก็เลยเอาไปบริจาคต่อนะคะ ให้คนอื่นเขามารับไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ห้องนี้ค่ะ ห้องของเปรี้ยวติดอยู่กับห้องคุณลุงพอดีเลย แล้วก็ เปรี้ยวก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนจะย้ายเข้าวันศุกร์นี้นะคะ เปรี้ยวก็ให้เขา ปูพื้นให้พื้นปาเก้นะคะ เปรี้ยวเลือกสีนี้เพราะว่า มันจะแอบซ่อน <laughs> ฝุ่นได้ดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะร้านมันไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบพอดีแล้วก็เงียบสงบดีเปรี้ยวชอบอะค่ะโล่งสบายดี เหมาะสำหรับทำงานคนเดียวค่ะอืม แล้วก็พอเปรี้ยวดูร้านเสร็จนะคะ ทุกคนเปรี้ยวก็รีบกลับมาที่ร้านตัวเองค่ะ เปรี้ยวก็มาเตรียมแอบเก็บของชิ้นเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ ใส่ในกล่องค่ะทุกคนเปรี้ยวตื่นเต้นมากเปรี้ยวอยากย้ายวันนี้พรุ่งนี้เลยค่ะ แต่คุณลุงบอกว่าไม่ได้ <laughs> รอย้ายวันศุกร์นะคะ เพื่อนจะมาช่วยย้ายวันศุกร์ตอนบ่ายโมงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ